ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็ทำให้น้อมเรื่องราวของการใช้ชีวิต ประกอบกับสร้างกรรม และก็สร้างกุศล พร้อมทั้งอกุศลควบคู่กันไป การที่มนุษย์เราซึ่งเป็นพุทธบริษัทสี่ พวกเราก็จะใช้ น้อมเดินตาม ปู่ย่าตายายเดินตามพระคุณเจ้า ซึ่งเป็นประเพณี ทำกันมาแต่อดีต สู่ปัจจุบันนี้ การที่เราจะใช้ชีวิตในกระแสโลก ก็คือการ ได้มีการสร้างกรรมวิบากกัน ก็เป็นผลจากการที่เรานั้นสร้างกรรมวิบากกันก็เป็นผลให้เกิด สำเร็จจากกรรมวิบากที่ได้สร้างมา จะเห็นว่าการที่เรานั้น ขยันผลของความขยันก็ทำให้เกิดสำเร็จ ในกว่าเป้าหมายของชีวิต ผลของความอดทน ก็ก่อให้เกิด เขาเรียกว่า สร้างกำลังใจให้เข้มแข็งขึ้น น่าจะเห็นว่าเหล่านี้การที่เราละชั่วสร้างกรรมที่ดี ก็เป็นเหตุอย่างเดียวกันก็คือเรื่อง ฝักใฝ่สร้างกิเลสยึดมั่นถือมั่น ในคุณงามความดี ใช่ไหมเราจะเห็นกันว่าการที่เรานั้น เดินตาม บรรพบุรุษเรานะครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านชี้นำฝ่ายกุศลต่างๆให้เราใช้ ชีวิตยับยั้งชั่งใจ แล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี เหล่านี้เองนะครับการที่เราจะยึดมั่นคุณงามความดี เราจะเห็นโลกซึ่งมีความเจริญ ทางวัตถุกันมากมาย การที่เราจะยึดเส้นทางของคุณงามความดีนั้น เราก็มีความเชื่อตามปู่ย่าตายาย แต่ด้วยเหตุของสังคมโลกซึ่งพัฒนาวัตถุ ขึ้นมาจนกระทั่งครอบงำ ความนึกคิดสิ่งที่เป็นตำนาน บรรพบุรุษเรานะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าเรานั้นจะมุ่งหน้า กระทำกรรมที่เป็นกุศลต่างๆตามอดีตเราก็จะเห็นปู่ย่าตายาย ละอายต่อสิ่งที่เป็นอกุศลกัน แล้วก็มี จิตสำนึก ในการที่ ระลึกในคุณงามความดีของบิดามารดาขึ้นไป นะไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ่อเราจะระลึกถึง เพียงแค่บิดามารดานะครับ เราต้องระลึกถึงนะบุตรบริวารของเราด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเรานั้นอยู่ในช่วง วาระอะไรนะครับ ถ้าเราอยู่ในวาระ เยาว์วัย เราก็ต้องศึกษา ระลึกตามนะฮะคุณพ่อคุณแม่ ดูที่ว่าเป็นกุศลหรืออกุศล การนึกคิดการกระทำก็จะเป็นผลส่งให้ เรานั้นมีความเจริญยิ่งขึ้น ตามกรรมที่เราได้สร้างไว้ การที่จะสร้างกรรมที่ดีนั้น ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะให้สังคมยอมรับ แล้วก็สรรเสริญได้ แต่เรานั้นมีความมั่นอกมั่นใจ ในการที่เราจะทำคุณงามความดี ทางเดียวนะครับ ทางที่เป็นอกุศลต่างๆนั้นเราจะเป็นผู้ที่ ไม่ข้องแวะเกี่ยวข้อง เพราะเหตุว่าเรานั้นเชื่อในความจริงว่าชีวิตนี้ ไม่เที่ยง การเกิดมาของเรานั้น ตั้งแต่เยาว์วัยสู่ท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลายชีวิตนั้น เราจะไม่เห็นเลยว่าอะไรหนอที่เราสามารถ ที่จะยึดครองเป็นของเราได้ แม้แต่กระทั่งตัวเราเองนะครับ ใช้ชีวิตเดินลอยตามรอยปู่ย่าตายายบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ มีความ นึกคิดเรื่องราวของศีลธรรมมีเมตตา ต่อกันและกันแล้ว ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเกิดผลสำเร็จ ต่อสิ่งแวดล้อม ที่เราได้เกี่ยวข้องกันได้ แต่จิตสำนึกของเราก็ยังสำนึกเสมอว่าเรานั้น ก็ขอทำกรรมที่ดี เรื่อยไปนะครับ จะไม่หยุดยั้ง หรือบั่นทอนให้เราเสียกำลังใจ เนื่องจากเราเห็นสัจธรรมของชีวิตกัน มาตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น คนเราถ้าสำนึก ระมัดระวังการใช้ชีวิต ประคับประคอง การสร้างสังคมก็ดีนะครับ ผูกมิตรต่างๆนะฮะแล้วก็ รู้จักขอบเขต ของความที่จะไปเกี่ยวข้องกับผู้หนึ่งผู้ใด นะครับเคารพอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งภายในใจ ภายในใจนี้ ตามประสบการณ์ของตัวผู้พูดเองนะครับก็จะเห็นว่า เราเสริมกำลังใจ เรื่องราวของศีลธรรม เก็บเกี่ยวเอาไว้ทุกวันนะครับ เราจะเคลื่อนไหวเราจะทำภารกิจอะไรหน้าที่ของเราต้องทำอะไร เราก็จะทำสิ่งที่เรา ทำหน้าที่ขณะนั้น แล้วก็ไม่ทะเยอทะยานเกินกำลังที่เราจะสามารถรับผิดชอบ แล้วก็ฝักใฝ่ เท่านั้นเองนะครับ มีระเบียบวินัยนี่แหละครับเป็นเรื่องราวสำคัญมาก ศีลธรรมเนี่ยควบคู่กันนะครับ จากประสบการณ์การใช้ชีวิต แต่สู่ตั้งแต่อดีตเนี่ยสู่ปัจจุบัน ก็จะเห็นว่า เรานั้นมีความมั่นใจนะครับชีวิตเรามีความมั่นใจเรื่องราวของไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า ถ้าเราระลึกและก็ทำสิ่งเหล่านี้ ผู้พูดมองว่านะครับยังไงก็ตามความกล้าหาญความมั่นคง ที่จะใช้ชีวิตสู่บั้นปลายชีวิตนั้นกล้าเปิดเผยนะครับ ไม่ได้ปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้น นะอำพรางตัวเองเพราะว่าเรา ไม่กล้าเปิดเผยตัวเรานะครับ นั่นจะ ถ้าเราไม่กล้าเปิดเผยเนี่ย แสดงว่าเรานั้นมีความวิตกกังวลนะเรื่องราวที่เราสั่งสมไว้ ในพฤติกรรมของตัวเรานั่นเองนะครับ เพราะนั้นจะผิดจะถูกจะดีจะชั่ว หรือ จะใช้ชีวิตขาดตกบกพร่องประการใด เรานั้นเป็นพุทธบริษัทสี่นะครับ ต้องมีความมั่นใจในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับ ถ้าหากว่าเรานั้นเชื่อมั่นในคุณงามความดี ในศีลสมาธิปัญญา ของพระธรรมคำสอน ในพระรัตนตรัยนี้ เราก็ยึดเกาะคุณงามความดีอย่างนี้ เราก็ใช้หน้าที่นะครับทางกายทางวาจาทางใจของเรานั้น มุ่งมั่นสู่การกระทำนะครับ ตามวัยนะต่างๆที่เรามีสิทธิ์มีส่วนที่จะเกี่ยวข้อง สิ่งเหล่านี้เองก็จะทำให้วิถีชีวิตของเรานั้น เป็นที่ยินดีต้อนรับของหมู่คณะสังคมทั่วไปนะครับ เราจะเห็นว่านับวันที่เราใช้ชีวิตสูงวัย เราก็จะมีหมู่คณะกัลยาณมิตรกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ได้เห็นว่าเราจะเห็นพบปะกันมากมายเหมือนกัน การที่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่งอับเฉาเดียวดาย นะครับ ด้วยเหตุของการสร้างกุศลอกุศลก็ดีนะครับ หรือกรรมที่เราได้สั่งสมไว้ ไม่ได้ สัมผัสสิ่งที่เป็นหมู่คณะ ในการให้ก็ดี ในการรักษาศีลก็ดีนะครับ ในการที่จะมีความตั้งมั่นในคุณงามความดี ถ้าหากว่าเราขาดตกบกพร่องประการใดและก็ตรวจสอบ ตัวเราเองนะครับ พระพุทธก็มองแล้วก็เชื่อด้วยนะครับว่า ทำไม ตัวเราเองทำไมถึงไม่ค่อยมีเวลาเวลาให้ตัวเราเองเท่าไหร่นัก ปกติแล้วก็ไม่เคยถามเรื่องเวลาทำไมไม่มีเวลาให้ตัวเราเองนะครับ แต่เนื่องจากว่าในหัวข้อ ปริศนาเรื่องราวของกรรมใช่ไหม การที่จะสร้างกรรมและผลของกรรมนั้น จึงได้ยกขึ้นมาปรารภกันนะครับว่า เราไม่ต้อง ปฏิเสธเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสังคมหลายคณะหลายกลุ่มนะครับ หลายหมู่ทีเดียวเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็ต้องสอบพฤติกรรมในการใช้ชีวิตนะครับว่าทำไม เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ สิ่งสำคัญมากเนี่ยนะครับการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับสัมมาคารวะ ไม่ยกตนข่มท่านเนี่ยสำคัญนะครับ ทุกอย่างต้องใช้ ความเมตตาความยินดีความ เขาเรียกว่าขยันหมั่นเพียรมีระเบียบวินัยรักษาหน้าที่เหล่านี้ นะแล้วก็ใจเขาใจเรา นี่แหละครับไม่ได้มากไม่ต้องไปหาตำราตำรามาก แต่สิ่งเหล่านี้เองนะครับใช้ชีวิต ไปช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องทะยาน อยากจะมีวัตถุปัจจัยสี่มากมายท่วมท้นอย่างนี้ต้องหยุดยั้งการคิดอย่างนั้นไปนะครับ เพราะการที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เป็นวัตถุ แล้วก็ปัจจัยสี่นั้น ที่สะสมไว้มากมาย แล้วก็มาอวดอ้างกันเนี่ยมันก็ไม่ได้สิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ ทำให้ทุกคนจะทำทำกันได้ แต่เรานั้นจะไม่ประมาทการใช้ชีวิตนะครับ ใช่ไหม ผู้พูดมองว่าเนี่ยการใช้ชีวิตแต่ละวันถ้าเรามีกิจกรรมร่างกายแข็งแรง แล้วก็ประกอบการงานเราจะไม่เกี่ยงงาน ถ้าเป็นงานสุจริตเนี่ยเราก็ทำนะครับถ้าเราไม่มีทางเลือกก็ทำ จะมากจะน้อยแค่ไหนเราก็ขยันหมั่นเพียรตามเหตุตามการ เมื่อเราไม่สามารถจะใช้ ชีวิตตามเงื่อนไขได้เราก็ เขาเรียก ขยันติดตามขยันพัฒนาตัวเอง ใช่ไหมก็เรียกว่าสร้างกรรมนั่นเองการขยันพัฒนาตัวเอง ผู้พูดก็เองก็บางทีเนี่ยก็จะเห็นน้องๆนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยที่อุตส่าห์ขยันหมั่นเพียรเล่าเรียนวิชาการต่างๆเนี่ยจากเป็นพนักงานนะฮะ อยู่ข้างล่างตำแหน่งเล็กๆเนี่ยแต่ต่อมาเนี่ยก็เรียนขยันไปเรื่อยเรียนภาคค่ำ เรียนมหาวิทยาลัยจนจบมหาวิทยาลัยนี่เลยแล้วก็สอบบรรจุเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่สืบทอดมาถึงปัจจุบันก็มากมายเหมือนกันนะครับ และก็น่ายินดีนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องของตำนานประวัติศาสตร์ ชัดเจนนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเรานั้นจะมีสภาพความพร้อมด้วยวัตถุ ปัจจัยสี่ทีเดียว แต่เรานั้นมีความมุ่งมั่น ขยันสร้างกรรมที่ดี นั่นใช่ไหมครับ พวกเราก็เป็นให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะ เราจะไม่ยกตนข่มท่านเราจะให้แนวทางแห่งความเป็นจริง พอควร เท่านั้นเอง แต่ด้วยเหตุอย่างนี้เนี่ยเราได้พูดจากันนะมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเรานั้นไม่ได้มีหลัก ของการระลึก ในคุณงามความดีเนี่ยนะครับ จากที่เราได้ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นหมู่คณะต่างๆบุคคลต่างๆปู่ย่าตายาย ที่เราได้เห็นได้ดูเนี่ย ท่านมีความสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรือง ชีวิตนะครับ มีระเบียบวินัยมีความพอเพียงนี่แหละครับ ก็ทำให้ท่านมีความสุขนะครับ สามารถจะใช้ชีวิตด้วยเหตุปัจจัยสี่พอเพียง ไม่จะไม่ต้องสั่งสมอะไรที่เกินความเป็นจริงแล้วก็ความสามารถ ใช่ไหมศีลธรรมเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ ที่เราต้องพูดจากันบ่อยๆเนี่ยความ เขาเรียกของใกล้ๆตัวเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ลูกๆหลานๆลูกน้องบริวารเนี่ยของใกล้ๆตัวใช่ไหมฮะ ถ้าเราประชุมกันนะปรึกษาหารือกันให้ดี พร้อมที่จะสร้างคุณงามความดีไปด้วยกันนะครับ เมื่อเราสร้างคุณงามความดีเหล่านี้ ก็คือกรรมที่ดีนั่นเองที่เราร่วม พลังในการที่จะสร้าง สั่งสมกันไว้ พอสั่งสมกรรมที่ดีไว้เรื่อยๆเนี่ยจนคุ้นชินเนี่ยนะครับ วันเดือนเป็นปีเป็นสิบปีเนี่ย จะเห็นนะผลของความสำเร็จของการสร้างกรรมที่ดีนั้น ก็จะเกิดความอบอุ่นเป็นเบื้องต้นนะครับ และจะไม่ตีบตันเรื่องวิชาชีพหรืออาชีพการงานใช่ไหม สุขภาพก็ดีเพราะว่าเนื่องจากว่า เรานั้นไม่ได้อะไรที่มันสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเกินขอบเขตของการใช้ชีวิตนะครับ มีสติพิจารณามีการเดินออกกำลังกาย มีการทำกิจกรรมสังคมต่างๆพอควร นี่แหละครับจะเห็นว่า เราระลึกในศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เรานั้น ไต่ตองนะยับยั้ง แล้วก็สร้างกรรมที่ดีนะครับ นั้นผู้พูดเองเนี่ยจะไม่ นำเสนอเรื่องกรรมไม่ดีเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากกรรมไม่ดีนี่ เราจะเห็นความทุกข์ความเศร้าหมองนะครับ เกิดขึ้นกับบุคคลที่สร้างกรรมไม่ดีเราจึงไม่อยาก ที่จะให้พวกเรา สั่งสมกรรมไม่ดีกันนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ย การที่เรา ดูแลคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายดูแลลูกๆหลานๆก็ตาม การที่เราจะสร้างบุญกุศลนั้น ก็มีความสำคัญนะครับ การที่ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยสร้างการกุศลกัน สิ่งที่เราเห็นได้นี่คือการสละการให้นะครับ มีพุทธบริษัทตักบาตรกัน มีการเกื้อกูลหมู่คณะสงฆ์เนี่ยนะครับ คณะสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ ผู้ที่ยากไร้ขาดแคลน ต่างๆนานาพอสมควรกับตัวเรานะครับ เขาเรียกว่าสร้างทานการให้ด้วยความบริสุทธิ์ เป็นกุศลกรรมใช่ไหมครับเพราะบริสุทธิ์ไง จากนั้นไปเนี่ยเราก็จะมีความยึดมั่นถือมั่น ในศีลธรรมนะครับศีลห้าเนี่ยเองไม่ใช่ มากมายนะครับ แต่เนื่องจากศีลห้าเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบทุกวันนะครับ เช็คดูข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยครับ ก็เช็คดูตรวจสอบดูถึงแม้ว่าเรานั้น สมาทานไปแล้วเราก็ตั้งมั่นสร้างกรรมที่ดีไปแล้ว แต่ก็ขาดตกบกพร่อง ไม่สามารถจะให้ใสสะอาดขณะที่เราพยายาม ที่จะรักษาเนี่ยนะครับ แต่ด้วยความจำเป็นเนี่ยนะครับบางทีเราก็จะยับยั้งเมื่อเราสมาทานทุกวันทุกวันไปเนี่ยนะครับ เราก็จะมีการยับยั้งมีเหตุมีผลมากขึ้น ใช่ไหมนี่แหละครับ สิ่งที่เราได้ดูก็คือสิ่งที่เป็นการระลึกระวังใช่ไหมครับ ใช่ไหมเราเคยขี้โกรธขี้ เราเคยเป็นคนโกรธง่ายฮะ โมโหร้ายนี่นะครับแล้วก็ มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอย่างนี้นะครับ แต่เราก็ ก็เชื่อมั่นในกรรมที่เราสร้างมาทำให้ โอกาสชีวิตของเราอาจจะไม่ได้ สมบูรณ์เรื่องของปัจจัยสี่ เวลาบ้างนะครับ การใช้ชีวิตอาหารบริโภคบ้าง การใช้ชีวิตเครื่องนุ่งห่มต่างๆก็ทำให้ เราไม่เพียบพร้อมนะครับ แต่ด้วยเหตุปัจจัยสี่เนี่ยก็เป็นสิ่งภายนอกนะครับ แต่ด้วยความเป็นจริงเนี่ยต้องควบคู่กับภายในด้วยนะครับกำลังใจ ลูกก็ต้องการกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องการกำลังใจจากลูกๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองต้องควบคู่กันนะครับไม่ใช่ มุ่งหน้าแต่ปัจจัยสี่อย่างเดียว เก็บหอมรอมริบอย่างเดียวไม่ได้มีเขาเรียกว่ากำลังใจให้กันและกัน แบ่งปันให้กันและกันนี่แหละครับ ผู้พูดมองว่าสำคัญและจำเป็นที่เราจะต้องทบทวน กันอยู่บ่อยๆทุกวี่ทุกวันนะครับ เพราะนั้นจะเห็นว่าตามตำนานเนี่ยพวกเรา ก็พาลูกพาหลานของเราเนี่ยไป เข้าวัดเนี่ยไปสู่คณะ กราบไหว้ครูบาอาจารย์แล้วก็ไปสร้างกิจกรรม ที่ดีงามเนี่ยให้ลูกหลานได้แตะต้องได้อนุโมทนากัน เมื่อได้แตะต้องอนุโมทนากันนั้นจิตใจของบุคคลที่ได้ร่วมกิจกรรมเหล่านี้ ก็จะสร้างกรรมที่ดีเข้าไปในจิตในใจนะครับ เมื่อเข้าไปในจิตในใจ ไปโดยที่เจ้าตัวก็ยังไม่รู้ ว่าจะเป็นกรรมที่ดีทีเดียว แต่ด้วยเหตุการณ์ผ่านพ้นไปวันหนึ่งวันใด เรานั้นใช้ชีวิตวัยกลางๆคนเนี่ย เราก็จะเห็นว่า โอ้ทำไมคนนั้นเขามีความสุข ทำไมคนนั้นเขามีความทุกข์ ทำไมคนนั้นเขาดูคล่องเนื้อคล่องตัวเห็นไหม เหล่านี้เราก็ต้องพิจารณาดูว่าเหตุไฉนถึงเกิดความคล่องตัวยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานอ่อนน้อมถ่อมตน ขยันหมั่นเพียรและก็มีระเบียบวินัย นะครับ นี่แหละครับคือเสน่ห์แล้วก็สง่างาม ทำให้ชีวิต มีความสุข นะการที่มีความสุขก็คือสร้างกรรมมาดีนั่นเอง ใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าเราเกิดสลดท้อแท้ ไม่จะมุ่งมั่นสู่การสร้างกรรมที่ดี ขณะนี้ เราก็จะทำให้ ท่ามกลางและบั้นปลาย เราจะเกิดความ เดียวดายได้เพราะขาดหมู่คณะกัลยาณมิตรกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะประกอบการใช้ชีวิตของเราเนี่ย จะเรียน ก็สัมมาทิฏฐินะครับขยันหมั่นเพียรมีระเบียบวินัย ในอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ในการเรียนทางโลก และจะเห็นว่าเมื่อเราเรียนแล้วเราประกอบหน้าที่การงานเนี่ยก็ต้องมี หลักเกณฑ์นะครับมีพรหมวิหารสี่ควบคู่กับการประกอบ การงานด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นและเราก็ไม่พอนะเราก็พยายามพิจารณาชีวิตของเราเนี่ย เกิดมาเบื้องต้นท่ามกลาง แล้วก็เดินทางไปสู่บั้นปลายชีวิต เราจะรักษาจิตใจของเราให้เกิดความมั่นคง ได้มากน้อยแค่ไหน อย่างนี้ก็จึงต้องมีการ เขาเรียกฝึกอบรมตัวเอง นะน้อมหาสิ่งที่เป็นจริงในตัวเองนั่นเอง นะในพระธรรมคำสอนด้วยใช่ไหม ได้ฟังธรรมเนี่ยก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เราจะต้อง พิจารณาสัจธรรม ได้มีการปฏิบัติธรรม ก็หมายถึงเราต้องการจะแจ้ง ด้วยความเป็นจริงเหมือนกันนะครับ ไหมได้ฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม ได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นจริงในชีวิตเราเราดูสายกุศลหรืออกุศล ถ้าสายกุศลอย่างไรก็สง่างามนะครับ ถ้าสายอกุศลอย่างไรก็เศร้าหมองนะเพราะมันเรื่องราว มันก็เห็นเห็นกันอยู่ตามชะตากรรมและก็วิบากกรรมที่เราได้สั่งสมกันไว้ เป็นผลทำให้ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่รับผลของกรรมนั่นเอง นะครับ ก็พูดจากกันนะเบาๆไม่ต้องมาก ไม่ต้องหนักหนาเพราะว่าการที่เรา หยิบยกเรื่องราวและให้กำลังใจกัน ก็ด้วยความเป็นจริงนะครับจากที่ หลายสิบปีที่ผู้พูดได้เกี่ยวข้องได้พบปะได้เจอเจอกันมานะครับ หลายกิจกรรมหลายท้องถิ่นนะหลาย ที่ทางด้วยกันที่เราได้พบปะเจอเจอตั้งแต่เยาว์วัย แล้วก็สู่ท่ามกลางชีวิตแล้วก็มาสู่บั้นปลายชีวิต เหล่านี้เองนะครับจำเป็นมากที่เราจะต้องระลึกน้อมอยู่เสมอว่า อะไรก็ตามไม่เที่ยง ในความเที่ยงนะครับ ไม่คิดไม่ฝันแต่ก็เกิดขึ้นได้นี่แหละคือความไม่เที่ยงในความเที่ยง ใช่ไหม ใครจะ สังเกตดูนะการใช้ชีวิตเนี่ยเราไม่ได้คิดได้ฝัน ทะเยอทะยานมากนักแต่ด้วยเหตุของ กุศลกรรมก็นำพาให้ชีวิตนั้น มีความสุขกันได้และเหล่านี้สำคัญมาก ชีวิตเนี่ยการที่เรามีความสุขเนี่ยสุขกายสุขใจที่เรา เขาเรียกว่าแผ่เมตตากันเนี่ยนั่นสำคัญมาก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดใช่ไหม แล้วก็ จงเป็นสุขทั้ง ร่างกายแล้วก็สุขทั้งจิตใจนะครับ เนื่องจากการที่สุขกายสุขใจ ตัวผู้พูดเองก็จะใช้ หลักเกณฑ์นะครับของความ คล่องตัว เป็นกำลังใจอย่างนี้ เพราะความคล่องตัวเนี่ยมันหมายถึง ทางกายทางใจ ใช่ไหม ถ้าทางกายเนี่ยก็ปัจจัยสี่นะครับ ทางใจก็หมายถึงอยู่ในกระแสธรรมกรรมที่ดี ใช่ไหมเหล่านี้ก็เป็นเยี่ยงอย่างหรือเป็นแนวทาง เพื่อจะนำให้ลูกหลานของเราเข้าใจชีวิต ชีวิตเราเนี่ยดำเนินไปด้วยสัมมาทิฏฐิไว้ เมื่อคุ้นชินเราจะเป็นคนที่มีศีลดี มีปัญญาดีเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้ เป็นที่พึ่งให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายและสังคม เป็นประโยชน์ด้วยกับประเทศ ใช่ไหม เหล่านี้เราก็พูดจากันในเรื่อง ผลของกรรมนะครับ ก็ได้เวลาอันสมควรผู้พูดเองก็ขอน้อมนำคุณงามความดี อันประเสริฐของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง นี้มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญา กันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ